รหัสพันธุ์ไม้ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ชื่อพื้นเมือง ไมยราบ ชื่อวิทยาศาสตร์ ลิมอซา พูดิคา ชื่อวงศ์ ฟาเบซี ลักษณะวิสัย พืชล้มลุก ลักษณะเด่นของพืช ต้นสีน้ำตาลแดงแผ่ไปตามพื้น ชูยอดขึ้นข้างบน ต้นมีหนามขนาดสั้น ใบประกอบ ดอกเป็นช่อกลมสีชมพู ก้านดอกยาว ฝักยาวเรียบแบน มีขนเหนียวติดมือ เม็ดสีน้ำตาลอ่อน บริเวณที่พบ ขุนเลิศในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พิกัดทางภูมิศาสตร์ เจ็ดจุดเก้าศูนย์เก้าสี่หนึ่งสาม เก้าแปดจุดสามแปดหกหนึ่งสี่ห้า